สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม Guardian Tales กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่กับตัวละครของ ฮอกมา เมก้าวอริเออร์ กันอีกตามเคยนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิวในเรื่องของ ฮอกมา ในรูปแบบของสายปืนกันนะครับผมก็จะเป็นปืนตัวนี้เลยเนาะ Access Model R นะครับผมหรือว่า Access Mode R นั่นเองนะครับ เนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่ง แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากจนเกินไปด้วยนะฮะแล้วตัวละครตัวนี้จะน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยละกันนะฮะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Guardian Tales เกมที่เรารัก ROV Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แอดไลน์ @thehuntshop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในไลน์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ ฮอกมานะครับผมเป็นหนึ่งในตัวละครสายแท้งถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสายแท้งก็ยังสามารถมีอาวุธชิ้นที่ 2 อย่างปืนไรเฟิลได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเปลี่ยนจากอาวุธดาบเป็นอาวุธปืนไรเฟิลเนี่ย skill ทุกๆ skill ของฮอกมานั้นจะโดนเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะฮะจะเปลี่ยนไปเป็นนักแม่นปืนกลเนาะซึ่งการโจมตีปกติของฮอกมาเนี่ยก็จะมีรูปแบบ 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกจะเป็นยิงแบบ tactic จะเป็นการยิงปืนไรเฟิลออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับ และศัตรูที่โดนการโจมตีครั้งสุดท้ายนั้นจะโดนลดพลังป้องกันลง 20% เป็นเวลา 5 วินาทีด้วยกันนะครับ ซึ่งการลดพลังป้องกัน 20%เผื่อเอาไว้ก่อนละกันเผื่อบางคนไม่รู้เนาะ การลดพลังป้องกัน 20%เนี่ยจะไม่ใช่การลดพลังป้องกันแบบแปะสัญลักษณ์นะครับผม เพราะฉะนั้นลดป้องกันจากการโจมตีกับลดป้องกันจากแปะการสัญลักษณ์เนี่ยจะแตกต่างกันนะฮะผมสามารถใช้งานทับกันได้เนาะอ่ะสำหรับตรงนี้ และ skill ที่ 2 ก็จะเป็น skill ESP Drone นะครับ จะเป็นการเรียกโดรนออกไปติดตามเป้าหมายและทำการไล่ยิงตูดมันสร้างความเสียหายนะฮะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่ารำคาญมากเลยทีเดียวนะครับผม และรูปแบบของการโจมตีทั้ง2อย่างเนี้ยจะเปลี่ยนไปเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับผม เป็นการสร้างความเสียหายระยะไกลนั่นเอง ต่อมา skill ต่อเนื่อง Iden Rider Break นะฮะ skill นี้เนี่ยเป็น skill หนึ่งที่ค่อนข้างสุดงงมากเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครถือปืนกลแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมนะครับผมการโจมตีของ skill นี้เนี่ยจะเปิด chain combo ด้วยการทำให้ศัตรูลอยนะครับ และพุ่งเข้าไปหาศัตรูกระแทกมันนะครับผมสร้างความเสียหายระยะใกล้เท่ากับ 500% ของพลังโจมตีของฮอกมานะฮะและจะเข้าสู่โหมด Raider เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยกันนะฮะหรือว่าโหมด Rider นั่นเองนะครับผมซึ่งในสถานะของโหมด Rider เนี่ยจะให้ค่าสถานะเพิ่มเติมในเรื่องของการเพิ่มอัตรา critical มา 15% และเมื่อยิงปกติแล้วนั้นนะครับผมหรือว่ายิงแบบ Tactical เนี่ยหรือการยิงปุ่มกดปกตินั่นแหละ จะไม่สูญเสียพลังงาน Energy ในการเติมกระสุนนะฮะและยังใช้งานเอฟเฟกในการลดพลังป้องกันได้ทันทีอีกด้วยจนแบบไม่ต้องรอการโจมตีครั้งสุดท้ายก็คือยิงปกติไปปุ๊บโดนนัดแรกลดป้องกันเลย อะไรทำนองนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทำให้ฮอกมานั้นมีประสิทธิภาพในการเล่นค่อนข้างเยอะขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ skill นี้ ต่อมาก็จะเป็น passive ตอน 5 ดาวที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะครับ passive ตอน 5 ดาวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเครื่องกำเนิดพลังจิต ซึ่งเครื่องกำเนิดพลังจิตเนี่ยเราจะได้รับความเสียหายลดลง 10% ในขณะที่เรานั้นทำการปล่อยตัวของ ESP Drone ออกไปโจมตีศัตรูอยู่นะครับ ก็จะได้รับค่าการป้องกันตรงนั้นจากโดรนกับเราอีกด้วยนะครับผม และนอกจากนี้เองนะครับ ในขณะที่เรากำลัง ไม่ใช่ขณะที่เราทำกำลังเนาะขณะที่โดรนนั้นกำลังยิงสร้างความเสียหายอยู่เนี่ยความเสียหายที่เราสร้างนั้นจะเพิ่มเติมขึ้นอีก 30% ด้วยนะครับ เป็นอีก skill หนึ่งที่เพิ่มเติมความเสียหายให้กับฮอกมาได้แรงขึ้นอีก และนอกจากนี้เองนะครับ skill ปาร์ตี้ก็จะมีความเสียหาย skill เพิ่มขึ้น 90%ซึ่งความเสียหาย skill เนี่ย จะนับรวมการโจมตีปกติด้วยนะครับหรือ skill ปกติที่ 2 หรือ skill ต่อเนื่อง รวมไปถึง skill อาวุธด้วยนะครับทั้ง 3-4 อย่างนี้เนี่ยจะโดนเพิ่มความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ มันก็เลยเป็นฟังก์ชันหรือ option หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีค่าเอามากๆ คล้ายๆกับเพิ่มพลังโจมตีนั่นแหละนะครับผมแต่เปอร์เซ็นต์มันจะค่อนข้างเพิ่มเยอะกว่าเนาะมันจะแตกต่างกันตรงนั้นเนาะ ต่อมานะฮะก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของฮอกมานะครับผม Hacker Sack Mode R นะฮะหรือว่า Model R นั่นเองเนาะ ปืนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นปืนไรเฟิลที่มีพลังโจมตีอยู่ที่ 4,540 หน่วยนะครับและมีพลังโจมตีธาตุมืดอีก 1,071 หน่วย ติด critical อยู่ที่ 6% magazine ของกระสุนจะมีจำนวน 8 นัด มี skill option ที่เพิ่มความเสียหาย skill 16%ป้องกัน 12% HP 12% และ option เสริมจะเป็นความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธอีก 10% นะครับ skill ของอาวุธเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Cluster Missile จะเป็นการยิง missile ออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูในระยะไกลนะครับผมและทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะลอยโดย damage ของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 270% นะครับ cooldown จะอยู่ที่ 8.2 วินาทีเนาะ เราจะเห็นอยู่แล้วว่าถ้าหากว่าเราใช้ปืนอันนี้เนี่ยคู่กับฮอกมานะครับความสามารถทั้งหลายของฮอกมาเนี่ยจะโดนเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมตั้งแต่การโจมตีปกติไปยัน passive ตอน 5 ดาว แต่ยังมีฟังก์ชันเสริมอีกอันหนึ่งนะครับผมที่จะโดนเปลี่ยนแปลงไปด้วยเนาะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ passive ตัวละครนั่นก็คือ หากเราทำการติดตั้งโล่นะครับพลังป้องกันที่เราได้จากโล่นั้นจะได้เพียงแค่ 20% เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของป้องกันเนาะจะได้รับมาแค่ 20% เท่านั้น แต่จะเพิ่มความเสียหายที่จะเพิ่มขึ้นถึง 20% นั่นแปลว่า option ที่เกี่ยวกับพลังโจมตีทั้งหมดนั้นจะเพิ่มขึ้นอีก 20% ถ้าเรามีความเสียหาย skill จาก โล่ชิ้นนั้น101เราก็ได้เพิ่มเป็น120อะไรทำนองนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็พูดไว้ให้ฟังแล้วกันนะครับซึ่งคำว่าการโจมตีเนี่ยก็มีตั้งแต่ ATK ความเสียหาย skill โจมตีธาตุอะไรพวกนี้ก็คือจะได้ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นอีกการหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลอง test house ตัวละครเพื่อให้เห็นภาพกันหน่อยละกันนะครับพอเราเริ่มเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นโดรนที่ติดตัวเนี่ยทั้งหมด2อันซึ่งอันนี้เนี่ยจะได้รับโล่ในเรื่องของการป้องกันทำให้ damage ที่เราได้รับนั้นลดลง 10% นะครับในระหว่างต่อสู้เนาะ โดนแทงไม่แรงสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ยังโดนแรงกว่าตอนถือโล่ปกติเนาะ มาเริ่มกันที่การโจมตีปกติก่อนเลยละกันนะฮะจะเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปอย่างนี้นะฮะถือว่าค่อนข้างเร็วค่อนข้างรัวและครั้งสุดท้ายที่โจมตีเนี่ยจะปล่อย missile ออกไปและลดพลังป้องกันของศัตรูลงนะฮะอย่างที่เห็นเลยนะครับตอนนี้ตัวของบอสเนี่ยได้ลดพลังป้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ magazine ก็โหลดค่อนข้างเร็วนะครับผมการลดพลังป้องกันก็อยู่นานเพียงพอที่เรานั้นจะยิงครั้งต่อไปแล้วก็ลดการป้องกันอย่างต่อเนื่องได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ ต่อมา skill ที่2นะครับ EST Drone นะฮะจะปล่อยโดรน2อันเนี่ยออกไปทำการโจมตีไล่ยิงอย่างนี้นะครับผมสร้างความเสียหายไปเรื่อยๆเลยและขณะที่โดรนกำลังโจมตีอยู่ก็อย่างที่บอกไปว่าโดรนกำลังโจมตีอยู่เราจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับระหว่างนั้นเนาะ ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่พอตัวเลยและไม่มีการชาร์จด้วยนะครับโดรนนี้ก็จะปล่อยออกไปได้เรื่อยๆตามที่เราต้องการเลยเนาะ ต่อมาก็จะเป็น skill อาวุธของฮอกมานะฮะ ยิง rocket หรือว่ากระสุนออกไป missile ขึ้นไปตรงด้านบนเนาะแล้วก็จะกระจายตัวลงมาตรงด้านล่างนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างและทำให้ศัตรูติดสถานะลอยด้วยนะฮะส่วน skill ต่อเนื่อง แปลงร่างเป็นเครื่องบินนะฮะแล้วก็วิ่งชนไปหาศัตรูนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่โหมดนี้นะครับผมโหมดไรเดอร์เนาะก็คือโหมดควบคุมจะเห็นได้ว่าการยิงปกติของตัวเองเนี่ยตะกี้คือแบบกระสุนหรือ magazine เนี่ยมันจะไม่โดนลดลงเลยนะครับก็คือแบบยิงได้รัวๆอย่างที่ใจต้องการเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกทีนึงนะครับเพื่อให้ชัดเจนนะครับผม อ่ะพุ่งไปชนนะครับผมแล้วก็ยิงอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถเรียกโดรนระหว่างนี้ได้ด้วยนะฮะยิงอย่างนี้แบบรัวๆเลยนะครับผม สร้างความเสียหายได้ค่อนข้างรุนแรงและต่อเนื่องมากมันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้การเล่นของทีมการโจมตีระยะไกลหรือว่าทีมมืดการตีบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเอามากๆเลยนะครับเพราะว่า damage ของฮอกมาเนี่ยไม่ได้น้อยเลยนะฮะ เรามาสรุปในเรื่องของตัวละครฮอกมาสายปืนด้วยปืน a c c e r s a c Mode R กันเลยละกันนะฮะ ต้องพูดตามตรงว่าตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องในเรื่องของการใช้งานนะครับผมที่ค่อนข้างหลากหลายคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น meta การตีบอสทีมมืดในปัจจุบันนะฮะก็ยังเป็นตัวที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวที่ลดพลังป้องกันนะครับผมการเล่น Arena และ Colosseum เองนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้เช่นกันนะครับใน Arena โอเค Arena อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเนื่องจากว่า meta ทีมระยะใกล้มันค่อนข้างมาเนาะแต่ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้เลยนะครับเป็นตัวที่ยังน่ารำคาญอยู่ยิงแรงอยู่แล้วก็ ปวดหัวอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ หากไปเล่นทีมสาย skill แรงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องบอกตามตรงว่าแรงพอตัวนะครับคอลเซียมได้เล่นบ้างไหมก็ต้องพูดตามตรงว่าไม่ค่อยเห็นคนหยิบจับมาเล่นสักเท่าไหร่ แต่ยังคงพอจะเล่นได้อยู่ ถ้าไม่มีตัวเลือกที่ดีอย่างทีม meta ในปัจจุบันนะฮะก็ยังหยิบมาลองใช้งานกันได้ละกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ damage จะค่อนข้างแรงด้วย ส่วนในเรื่องของการลุยด่านต่างๆนะครับลุย content อื่นๆ เพิ่มเติมนะครับผมที่เกี่ยวกับ story ลิฟต์อวกาศคามาซอน หอคอย เขาวงกตอะไรพวกนี้ก็ยังคงเล่นได้ดีไม่แพ้กันนะฮะจะเป็นตัวละครหนึ่งที่ยังน่าใช้งานในระดับที่ดี และถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้เปิดติดเอาไว้ใน ID นะครับและยังใช้งานได้ตลอดแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ต่อมานะฮะจะพูดถึงในเรื่องของโล่กันหน่อยละกันนะครับรวมถึงเครื่องประดับด้วยละกันนะฮะเนื่องจากว่าตัวของฮอกมาเนี่ยมันโดน ลดหรือว่าโดน nerf ในเรื่องของโล่ที่ได้รับพลังป้องกันลดลงเหลือแค่ 20% จากโล่เดิมนะฮะแล้วเราจะใช้โล่อะไรได้บ้างในการเล่นตัวละครตัวนี้เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ โล่จะมีแนะนำอยู่ 2 ตัวละกันนะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นโล่ใหม่นะครับเป็นโล่พิพากษาอันนี้นั่นเองซึ่งโล่พิพากษาอันนี้เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของ option เสริมที่เพิ่มพลังโจมตีให้ถึง 18% นะครับถือว่าสูงเอามากๆและเมื่อข้ามขีดจำกัดได้ถึงขั้น 5 แล้วเนี่ยยังได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับจะกลายเป็น 23% เลย มีความเสียหาย skill ติดมาด้วย 20% นะครับเลยเป็นโล่หนึ่งที่จะ boost damage ให้ฮอกมาได้อย่างมหาศาลแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้อันนี้เป็น 1 ชิ้นที่แนะนำเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าหาชิ้นนี้ไม่ได้จริงๆนะครับผม มีโล่อันอื่นที่แนะนำไหมโล่สีทองไม่มีเลยนะครับเราจะข้ามจากโล่สีทองมาเป็นโล่สีส้มนะฮะอันซ้ายล่างอันนี้นั่นเองเป็นเบรชิลนะครับเนื่องจากว่าเบรชิลเองก็มี option ที่เพิ่มพลังโจมตีถึง 15% นะครับและข้ามขีดจำกัดเนี่ยยังได้เพิ่มอีก 5% มันก็สูงถึง 20% แล้วถ้าเราคาดหวังแค่ในเรื่องของพลังโจมตีนะถึงแม้ว่าจะไม่มีในเรื่องของความเสียหาย skill เข้ามานะครับผมแต่ก็ยังได้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะและเป็นโล่อันนึงที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับฮอกมาด้วยเนื่องจากว่าพลังป้องกันกับ defense เนี่ยมันเพิ่มได้น้อยนะครับหรืออาจจะดูไม่สำคัญจริงๆมันก็สำคัญอยู่นิดหน่อยแต่ว่าเรามาเน้นในเรื่องของการทำ damage ให้สูงนั้นจะดีกว่านะครับก็จะเป็นโล่2อันนี้แหละที่แนะนำนะครับผมอันนี้ทำ5ทำ5ได้ด้วยเนาะไม่ยากลำบากด้วยนะครับผมก็เป็นแนะนำอันนี้ละกันอีกอันหนึ่ง สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับเนี่ยจริงๆแล้วนั้นอยากจะแนะนำแค่อันเดียวแต่เอาเป็นว่าเผื่อว่าใครจะเล่นเป็นตัวนำหรือว่าตัวเดินหลักนะครับก็จะแนะนำเป็นสร้อยคอมิโนทอร์ด้วยเช่นกันนะครับสร้อยอันนี้มีการเพิ่มอัตรา critical ความเสียหาย skill มีพลังโจมตี 5% เมื่อข้ามขีดจำกัดและได้โจมตีธาตุตรงนี้ด้วยนะครับ 18%ถ้าเราตามจนสุดแล้วเนาะก็จะเป็นไอเทมหลักๆเลยที่สาย damage ที่เดินนำเป็นตัวหลักนั้นเขาจะเล่นกัน แต่ตามปกติแล้วนั้นเขาจะไม่ค่อยเล่นเป็นตัวหลักหรอกเขาจะเล่นเป็นตัวรองซะส่วนใหญ่นะครับก็จะแนะนำเป็น Sniper Goggle อันนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเพิ่มอัตรา Critical ถึง 10%ถ้าข้ามขีดจำกัดได้5/5แล้ว Attack สูง 12%และมีความเสียหายติดมาด้วยนะครับ 18%ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำแต่ถ้าหากว่าอ่ะ Sniper Goggle มันใช้แต้มแพงเกินไปลำบากไปหน่อย downgrade ลงมาอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ downgrade ลงมาเป็นตัวของ Sharpshooter ก็ได้เช่นกัน Sharpshooter เองก็บวกพลังโจมตี 12%นะครับ ความเสียหาย 12% HP อีก 8%แล้วได้อัตรา Critical 5%เช่นกันนะครับ ก็ยังเป็นไอเทมที่ยังใช้งานทดแทนกันได้อยู่สำหรับ 2-3 อันนี้เนาะ